ห้อยเงือกแล้วบ่นี่ เอาแล้ว
สุดยอดเลยครับพี่น้อง อืม พี่น้องครับ ทีมนี้เอาละครับ คนละทีมกับมือนะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันครับผม
หลอด ไอ้หวย มันหยอกหลาย
ลุ้นๆครับพี่น้องลุ้นกันครับ
ตั้งที่กอกที่เขามีรับประกอบรับประ
จับเชือกหางปลา
เหาะหกเหลือเกิน มาลุ้นน้ำกันครับ
ผ่าทางเอา
<laughs> เดี๋ยวผ่าทางเขาหมดแล้ว <laughs> โอ้ยหกหลายว่าซั่น ยังของอยู่พี่น้องของเอายากครับเดี๋ยวหามีดลงไป ตัดว่าซั่น อากาศก็ครึ้มพี่น้องเอ้ยคือครึ้มคือฝนสิตกนี่ ของแบบเต็มๆเลย
อู้เต็มลำ
เอาขึ้นยากพี่น้องมันของว่าซั่นของใหม่ทั้งลุมครับ เห็นหางแล้วพี่น้องเห็นหางแล้วนายพรานเอาหางขึ้นมาแล้วครับ
หางหัว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง อุ้ยบ่น้อยครับพี่น้องแนมเบิ่งอะ
ยี่สิบนี่
ซูมซูมได้ซ้ำนี่พี่น้องซูมได้ซ้ำนี่
ฟังเลย ออกได้
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ห้อยเหงือกเลยตื้น ห้อยเหงือกไปเลยมันตั้งแน่นอน
ถือผ่าคูแมวเลย ไม่อยาก เอ้ยเนาะหัวผมใหญ่หัว
มันหัวอยู่เลย จัดการห้อยเหงือกแล้วพี่น้อง ปลอดภัยไว้ก่อนครับ สูสีกับตัวนั้นบ่เอา
ก็ว่าสิใหญ่กว่าเนาะจับใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง บ่าวตื่นแล้วขึ้นมาแล้วครับ
เจ้ายังตก
ซ้ำมือนั้นบ่ตื่น ซ้ำกับตัวนั้นนั่นบ่มือนั้น
หลังมันทั้งว่องมีเดือด
ออกจากหม้องแล้ว
ห้อยเงือกแล้วบ่นี่ เอาแล้ว
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
โอ้ใหญ่กว่าหมูเว้ย โอ้หัวบักใหญ่หนึ่ง
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอาลองน้ำหนักเบิ่ง
โอ้น้ำหนักหลายอยู่นะ
ประมาณประมาณเบิ่ง
ยี่สิบโลมี
โอ้
เขาบอกว่าเกิน
สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
ยี่สิบอัพครับ ตัวนี้อัพเลยล่ะ
หมานอีกแล้วครับพี่น้อง น้องเก่าครับ น้องเก่าน้องเดิม คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม ลำลำไม่รวยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง